องที่บางบานเนี่ยส่วนสำคัญคือน้องไปทำกับ อาสากู้ภัยซึ่งเขาเป็นหน้าที่โดยตรงของเขาอยู่แล้วแต่ที่พี่รู้สึก question mark เนี่ยก็คือว่าที่บางบานเนี่ยเท่าที่คุยกับชาวบ้านเขารู้สึกเฉยๆกับน้ำท่วมแล้วพี่ก็เลยสงสัยว่าแล้วพวกมึงมาเลือกที่นี่ทำไมวะต้องขอโทษท่านผู้ใหญ่นะคะเออก็อันนี้ก็ ก็ก็เป็น
ตกลงที่บอกพวกมึงนี่ ผู้ใหญ่ใช่ไหม
ต้องขอโทษท่านผู้ใหญ่บอกพูดถึงน้องๆอะค่ะก็เลยคือเราไม่เข้าใจว่าว่าทำไมคุณการคัดเลือกพื้นที่ซึ่งต่อกับคำถามของคุณหมอบัญชาที่บอกว่าชุมชน ยอมรับหรือว่าคิดที่จะลุกขึ้นมาฟื้นฟูตัวเองหรือเปล่าอันนี้มันจะต่อกันถ้าตราบใดที่ชาวบ้านรู้สึกว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันจะตายแน่ๆที่น้ำท่วมเนี่ยพอพี่ไปถามปุ๊บบอกโอ้ยน้องมาช่วยพี่มากอะไรเงี้ยโอเคแต่ทีนี้คุณยายก็บอกว่าโอ้มันก็ท่วมอย่างนี้ละล้านเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นออกแนวอารมณ์นี้ซึ่งแต่ความช่วยเหลือพี่รู้สึกว่ามันยั่งยืนเพราะว่ามันไปอยู่ในหน้าที่ของคนประจำนะคะส่วนที่สองก็คือว่า ของที่บางใหญ่เนาะที่นู่นทำจริงๆพี่ยังไม่เคยไปแต่ก็ฟังเรื่อยๆจากแอมจากน้องๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันยังเป็นการช่วยเหลือพื้นฐานอยู่เป็นการเข้าไปเข้าไปเข้าไปก็ยังยังไม่รู้สึกว่ามีประเด็นอะไรที่เราจะไปเก็บในพื้นที่ที่จะทำข่าวได้แต่ว่าเอ่อไอ้ไอ้นวัตกรรมเมื่อกี้เนี่ยน่าสนใจนะคะคิดที่คิดว่าพี่คิดว่าจะเอาไปต่อยอดทำข่าวนิดนึงแล้วก็ กิจกรรมกิจกรรมของ Gen V เองเนี่ยมันมีความสดใสของ Gen V อยู่คือมีมีเนื้อหาให้ลงไปเล่นเช่นติดธงเช่นอะไรต่างๆซึ่งบางทีเนี่ยคนที่ตื่นเต้นกับกิจกรรมมักจะเป็นคนที่อยู่ในเขตเมืองแล้วก็นอนรอความช่วยเหลือพอถึงเวลาก็อยากไปปั้นก้อน อี เอ็ม ขอให้มีอะไรให้คุณได้ทำซึ่ง Gen V น่าจะใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์ คือคนพวกนี้อยากลุกไปทำอะไรง่ายๆอ่ะที่เหมือนแบบว่าเออกูได้ช่วยแล้วได้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือหยิบพวกนี้มาทำประโยชน์นิดนึงเสร็จแล้วน้องก็จะได้กิจกรรมที่แบบโหโหมเข้ามาเอาวันเดียวพออะไรอย่างนี้น่าจะน่าจะช่วยได้เยอะแล้วก็ สิ่งที่สสสทำตอนนี้ที่พี่นาวคิดว่ามันมันขาดเชื่อการเชื่อมโยงกันแล้วก็มันน่าจะมีแรงช่วย Gen V ได้ก็คือว่าสสมีโครงการชุมชนต้านภัยพิบัติแล้วก็มหาลัยต้านภัยพิบัติซึ่งน้องน่าจะทราบอยู่แล้วแล้ว ไอ้ไอ้สองอันเนี้ยเหมือนชาวบ้านทำกันเองแล้วก็ ไอ้โครงการวันเนี้ย ไอ้ Gen V ประสบการณ์ Gen V ไม่มีประโยชน์เลยกับไอ้สองอันนั้นเพราะว่าแล้วแต่ใครบ้านใครบ้านมันทำ มันซึ่งเขามีนวัตกรรมหลายอย่างที่น้องอาจจะ Amazing ก็ได้หรือไม่ Amazing ก็ได้เช่น เขาตอนนี้เขาที่ชัยนาทเขาตั้งแพ เขามีแพแล้วก็เลี้ยงไก่ ไว้บนแพคือตอนนี้มันอยู่บนดินนั่นแหละแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวน้ำมาปื๊ดไก่เขาลอยน้ำได้เลยอยู่คงที่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ซึ่งอันนี้คือชาวบ้านคิดเองไง อันนี้พี่ยกตัวอย่างว่าชาวบ้านเขาคิดได้ถ้า ถ้าเรานำให้เขาคิดแต่แผนที่แผนที่เขาไม่มีหรอกนะ อืมตอนนี้เขาหัดให้เด็กพายเรือกิจกรรมเขาอะไรประมาณนี้ก็คือน่าจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในกิจกรรมส่วนของมหาลัยต้านภัยพิบัติตอนนี้ที่พบเนี่ยมันเป็นเหมือนแจกของเข้าชุมชนซึ่งเหมือนกับทีม Gen V ทำซึ่งเป็นประเด็นที่ชุมชนไม่ ไม่มีส่วนร่วมกับงานซึ่งพี่คิดว่าโจทย์ของคุณหมอบัญชาเนี่ยพูดเหมือนแบบว่าอยากได้แต่ว่าคนเข้าไปทำก็น่าจะยากแต่สิ่งที่ง่ายก็คือถ้าเกิด ดึงคนในพื้นที่เช่นน้องพลอยใช่ไหมน้องพลอยในพื้นที่ขึ้นมาถ้าได้อย่างนี้ทุกที่อ่ะมันก็น่าจะสามารถเชื่อมโยงไปได้ อีกนะคะขอบคุณค่ะ